นี่นะคะก็คือให้จุกเลย มะเขือเทศตอนแพงก็ให้ทั้งลูกเลยนะคะ
ครับมะเขือเทศมันก็ ช่วงนี้ถูก
อันนี้รวมเปรี้ยวก็จะมีแครอท
จัง รวมเปรี้ยว แครอท
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลแคนตาลูป
แคนตาลูปส้มมะนาวนี่
ครับส้มมะนาว
อันนี้ก็คือ
เอ่ออันนี้ของเรา
มะนาวเหรอคะ
เหลือนิดนึง
อันนี้ส้ม
<laughs> เทส้ม
นี่นะคะ
เออพอดีหมดเลยช่วย
เต็มเลย
ครับไม่ไม่มีใครช่วยก็
นี่แก้วนี้นะคะหยินซื้อมา สามสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะคนนี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เมื่อกี้ยืนดูคุณตาทำนะคะ ก็คือแบบให้ผลไม้จุกๆเลยค่ะ ผลไม้ที่ใส่ในนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบห้าชนิดเลยค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ อยู่กับหยินในช่อง YinFinFood นะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะหยินอยู่ที่สวนสาธารณะหนองสิมอุดรธานีจ้าข้างหลังหยินนี้นะคะ ทุกคนค่ะเป็นร้านขายของกินค่ะทุกคนหนองสิมนะคะ จะอยู่หลังดอนบอสโกวิทยาค่ะ ทุกคนจ๋า เย็นๆเนี่ยคนจะเยอะมากๆเลย แล้วก็มีมาออกกำลังกายด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปหาอะไรเย็นๆอร่อยๆกินกันจ้าวันนี้ร้านแนะนำก็คือเป็นร้านน้ำปั่นของคุณตาค่ะทุกคนค่ะซึ่งขายยาวนานถึง สามสิบ ปีเกือบ สามสิบ ปีสิคะจะพาทุกคนนะคะไปพูดคุยกับคุณตากันค่ะคุณตานะคะขายถูกมากๆเลยแล้วก็ทำอร่อยด้วยค่ะตามหยินมาเลยนะจ๊ะ ร้านคุณตาจะอยู่ฝั่งตรงข้ามหนองสิมนะคะทุกคนค่ะข้ามถนนไปนะคะจะเจอนู่นอยู่ตรงนู้นค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลย ปิดไหม
ของเราตั้งมะพร้าวนะ
ของผมไม่ไม่ต้องเอาหวานมากนะครับ
ไม่หวานมะพร้าวไม่ หมุนขึ้น แตงโมเลยเดี๋ยว แตงโมหมด เออแตงโมหมด เหลือ มะพร้าว มะพร้าวเอา
แอปเปิลไหม
นี่
เอาแอปเปิลปั่น
แอปเปิลแก้วใหญ่ หรือแก้วนี้
แก้วใหญ่
แก้วใหญ่แล้วก็
มะพร้าวปั่นแก้วใหญ่
แก้วใหญ่เป็นเป็นเป็นสองแก้ว
เป็นสาม
นะครับ หาสาย แล้วหล่นเลย มาไปสอง เท้าสอง เออดูลูกเขียวปี๊ดเลย
มะนาวก็คัด
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไอ้ ส้ม เหลืองจะมาส้มเหลืองจะมา
จะเป็นยังไง เหรอเขาบอกเหรอ
ครับ
เออมันยังไม่หมดตัวนี่
ต้องไฟไม่ต้องเดินไฟจะไฟก็มาจากบ้านเขาต้องลงไป
ตรงนี้ละ อ๋อ
ยาก
โอ้โหตาคุณตาให้แบบแอปเปิลเต็มลูกเลยอะ <chuckles>
เอ่อ แก้วใหญ่ ตัวนี้มันเป็นแก้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกินฝรั่ง ของเรา เออหน้าเออหน้าร้อนพอขายได้
รู้เลยนะเนี่ยผมมาผมรู้เลย
เลิก นะ
<laughs> ไปรอคิวเลย
หรือหรือหรือหวานมันจะไม่อร่อยเท่าไหร่หรอกสู้รวมเปรี้ยวไม่ได้ ถ้ารวมเปรี้ยวมันเราจะได้กินส้มได้กินมะนาวได้กินอะไร
นมหวานอะไรมะม่วงละมุด
ครับครับ เอารวมเปรี้ยวนะ โอเค มีแก้วสำรองอยู่ อ่า ตัวนี้ ตัวนี้ใส่ตัวนี้เป็นแถม หลอด โอเค
ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะหยินอยู่ที่หน้าร้านน้ำปั่นคุณตาค่ะคุณตาค่ะสวัสดีค่ะร้านน้ำปั่นคุณตานะคะทุกคนค่ะจะอยู่ตรงข้ามกับฝั่งหนองนะคะอยู่คนเดียวโดดๆตรงนี้เลย
ครับ เสาที่แตก
ใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือแบบว่าคิวเยอะมากเลยกว่าที่เราจะเข้ามาได้นะคะก็คือแบบเป็นสิบแก้วเลยอ่ะ
ครับ ครับครับผม ครับครับ
คุณตาจ๋าวันนี้ขายดีมากๆเลยใช่ไหมคะ
ครับครับขายดี
น้ำหวานจะหมดแล้วอะค่ะทุกคนค่ะ
หมดแล้วครับส่วนมากน้ำน้ำหวานเนี่ยเราจะใช้วันละกิโลส่วนมากคนจะไม่กินน้ำหวาน
อืม
ต้องถามลูกค้าว่ากินไหมกินไม่กินถ้าไม่กินเราก็ไม่ใส่ให้
นี่แหละทำไมร้านคุณตาถึงขายดีนะคะทุกคนค่ะเพราะว่าใช้เนื้อผลไม้เน้นๆเราจะไม่เน้นแบบน้ำตาลน้ำหวานนะคะคุณตาใช่ไหมคะ ก็คือ
เพราะว่าพวกพวกนี้เราซื้อราคาส่งมาแล้วก็เอากำไรนิดเดียวไม่เอาเยอะ
อืมค่ะ
ขอให้ลูกค้าได้กินก็พอพอแล้ว
คุณตาขายมานานแล้วหรือยังจ๊ะ
เจ้าแรกในหนองสิมเลย
เป็นเจ้าแรกๆในหนองสิมเลยใช่ไหมคะ
ครับครับประมาณปีสี่สิบหรืออะไร
โอ้โหปีสี่สิบตอนนี้ปีหกเจ็ด
หกเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดปี
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับแต่ก่อนมีลูกชายขายก็มี อะไรขายพอดี ลูกชายก็ไปทำงาน
อืม
ลูกชายมีลูกชายสองคนไปทำงานกันหมด
ค่ะ
ตาก็เลยเกษียณมาก็เลยมาทำเลยทีนี้ทำต่อเลย <laughs> อยู่ว่างๆอ่ะ
ค่ะถือว่าเป็นร้านบุกเบิกเลยนะคะทุกคนค่ะ
ครับผม เอา ออกเปรี้ยวนะวันนี้ส้มเปรี้ยวนะโอ้ไม่เห็นหน้าไม่กลับกรุงเทพแล้วครับ เออเห็นแต่ยายถามอยู่ถามยายอยู่ ใส่น้ำตาลนิดเดียวนะ
คุณตาอัธยาศัยดีนะคะเลยทำให้คุณตาเนี่ยขายดีด้วยนะคะ
โอเค น้ำตาลนิดเดียว ครับ
หนองสิมเนี่ยก็จะอยู่หลังโรงเรียนดอนบอสโกนะช่วงเย็นๆก็จะมีพวกน้องๆแล้วก็ คนมาออกกำลังกายเยอะแยะเลยค่ะ
ครับได้
ออกเสร็จเขาก็มากินน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพกันนะคะ
<laughs> ได้ สิบกว่าถุงครับผม ครับครับครับ
วันนี้หมดเลยใช่ไหมคะคุณตาคะตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ยประมาณหกโมงเนาะ
ของหมด ก็ เหลืออีกสิบนาทีก็หกโมง
คุณตาเริ่มขายประมาณกี่โมงจ๊ะ
บ่ายสามโมง
บ่ายสามโมงหกโมงหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ
ครับ
ก็คือเมื่อกี้ เห็นแก้วใหญ่ก็คือ แบบว่าร้านนี้นะคะจะขาย ทุกอย่างก็คือยี่สิบห้าบาทใช่ไหมคะคุณตาคะ
ครับถ้าแก้วใหญ่ปกติสามสามสิบห้า
ถ้าแก้วใหญ่ โอ้อันนี้ใหญ่
ถ้าซื้อแก้วใหญ่แก้วถัง
ใหญ่ก็คือได้เนื้อจุกๆเลยอะ
เออแล้วก็เราลดให้ห้าบาท
ลดให้
เออตัวนี้ตัวนี้ลดถ้าแก้วเล็กเนี้ยวันนี้มีมีมีแก้วแถมแก้วสิบเอ็ดออน
อ่า
ถ้าเทใส่ตัวนี้มันเต็ม มันเหลือเราต้องให้หมด
อืมคุณตาไม่เก็บนะคะก็คือให้เราจนหมดเลยนะคะ
ใส่แก้วเล็กให้อีก ครับ ครับ
นี่เลยจ้ะอันนี้คุณตาขาวันนี้หนูจะสั่งเป็นเอ่อรวมเปรี้ยวเหมือนที่เหมือนคนนั้นเขาสั่งอ่ะเห็นที่คุณตาทำ
เอออ่าโอเคโอเคแล้วเปรี้ยว
รวมเปรี้ยวที่นี่เขาใส่อะไรบ้างคะ
ก็รวมเปรี้ยวมันจะมีสับปะรด มี อ่ามะเขือเทศมีแอปเปิ้ล มีส้มมีมะนาว
อ๋อ
มีแครอท
อืม
ตัวนี้เขาเรียกว่ารวมเปรี้ยว
โอ้โห ผลไม้รวมทุกคนค่ะแก้วละยี่สิบห้าบาทได้ผลไม้หลากหลายชนิดมากๆเลย
ครับ ครับ
นี่เขาออกกำลังกายแล้วเขาก็
ครับส่วนมาก
ออกเสร็จเขาก็ข้ามฝั่งมาซื้อตรงนี้เนาะคุณตาเนาะ
ครับผม
เอาน้ำส้มปั่น
มันต้องรอ ตายังไม่ได้บีบเลยลูก
อ่ะอย่างอื่นก็ได้
ฮะ รอไหม รอไหมลูก
เราเอ่อเอาแตงโม
แตงโมก็หมด <laughs> วันนี้ของหมดเลยอากาศมันร้อน เออ เหลือ เนี่ยดูก่อน ต้องเราต้องใส่มะนาวใส่ส้ม เราเราแก้วละสามสิบหรือเอาแก้วยี่สิบห้า
เอายี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้ามันได้ได้กินน้อยนะถ้าสามสิบ
แล้ว <laughs> อ่า
เพิ่มอีกห้าบาท
โอเคสามสิบก็ได้ค่ะ
เออได้ได้ได้กินสอง
อุ้ยทุกคน ต่างกันห้าบาทที่จริงจะสามสิบห้าคุณตาลดให้แก้วละห้าบาททุกแก้วเลยเหรอคะ
ต่างกันห้าบาท ครับ ครับทุกแก้ว
โอ้โห
เพราะว่าวันนี้ปกติมันตัวนี้มันจะมีแก้วแถมวันนี้ไม่มี
อืม
แก้วแก้วเล็กแถมหมด
หนูเอาแบบไม่หวานนะคะไม่ไม่ใส่น้ำเชื่อมเลย
ไม่หวาน โอเคเลยโอเคเลยเดี๋ยวใส่
ถ้าเกิดไม่ใส่น้ำเชื่อมคุณตาก็จะใส่เป็นแบบน้ำส้มจนแบบว่าท่วมท่วมเอ่อ
ครับ
ผลไม้เลยอะค่ะ
ครับผม วันนี้ ไม่ได้เตรียมของไปธุระ
แล้วช่วงหน้ามะนาวแพงคุณตาก็ไม่ได้ห่วงห่วงมะนาวนะคะทุกคนค่ะก็ยังเป็นแบบใส่มะนาวเท่าเดิมนะ
เท่าเดิม
อืมแล้วก็ขายราคาเดิมใช่ไหมคะ
เพราะว่า ราคาเดิมด้วยก็เพราะว่าถ้าถ้ามะนาวแพงเราต้องซื้อเยอะๆซื้อเป็นกระสอบเลย ซื้อเป็นกระสอบ
แล้วราคามันจะได้
เออราคาก็จะลดลงครึ่งครึ่งต่อครึ่ง ครับ
ปกติแล้ว อันไหนขายดีคะคุณตาจ๋า
ส้มมะนาว
ส้มมะนาว
ครับแล้วก็รวมเปรี้ยว แล้วก็
รวมเปรี้ยวที่หนูสั่งใช่ไหม
ครับมีมะพร้าวที่เป็นตัวนั้นมะพร้าว มะพร้าวกับละมุด แต่ว่าละมุดเดี๋ยวนี้ราคาแพง
อืม
ถ้าไปซื้อในตลาดเมืองทอง กิโลหนึ่งก็จะประมาณแปดสิบถึงเก้าสิบบาท
ค่ะ
สมัยก่อนซื้อ ยี่สิบห้าบาทสามสิบบาท เดี๋ยวนี้มันขึ้นแต่ว่าเราก็ขึ้นเราก็ไม่ขึ้นหรอก เราก็เอาราคาเดิม
คุณตาน่ารักมากเลยนะคะขายมาแล้วเกือบสามสิบปีนะคะที่หนองสิมอุดรธานีนะคะทุกคนจ๋า ขายตั้งแต่แรกๆคุณตาเริ่มขายตั้งแต่แก้วเท่าไหร่คะ
ห้าบาท
ฮะ <laughs> แก้วห้าบาท
ห้าบาท ห้าบาทไปเจ็ดบาท
ห้าบาทเจ็ดบาทตั้งแต่สมัยยี่สิบเจ็ดปีที่แล้วนะคะ
เออสิบห้าบาท เออ ปกติมันจะมายืนอยู่ยี่สิบบาทเพิ่งมาขึ้นยี่สิบห้าบาท
อืม
ช่วง ของมันขึ้นเยอะๆ
ค่ะ นอกจากจะเป็นผลไม้ปั่นแล้วก็ยังมีพวกเอ่อโกโก้
ครับ
แล้วก็ อะไรอีกคะคุณตาคะอันนี้ก็สามารถปั่นได้ใช่ไหมคะ
ปั่นได้หมดเลย
อันอันนี้เด็กๆก็จะสั่งใช่ไหม
มีพวกเอ่อเด็กพวกนี้ปั่นแก้วละสิบบาท
อ่าพวกนี้ก็จะปั่นเป็นเหมือน
ครับ
Slurpee นะคะทุกคนค่ะก็จะเป็นโค้กปั่นน้ำแดงปั่นน้ำเขียวปั่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ สิบบาท
สิบบาทเท่านั้นเองขายให้เด็กๆเนาะ
ครับ ครับ ส่วนมากถ้าเป็นเด็กนักเรียน มาก็แก้วยี่สิบห้าเราก็ต้องลดให้ยี่สิบ สงสารเด็ก
ค่ะ
ครับเพราะว่าบางบางคนก็มาซื้อมาสามคน มาซื้อสองคน อีกคนหนึ่งยืนอยู่เราก็ต้องหาแก้วเล็กไว้สำรอง
แบ่งให้
แบ่งให้ปั่นเยอะๆแล้วก็เผื่อไว้ สงสารเด็กเนาะ
นี่นะคะก็คือให้จุกเลย มะเขือเทศตอนแพงก็ให้ทั้งลูกเลยนะคะ
ครับ ครับมะเขือเทศมันก็ ช่วงนี้ถูก
อันนี้รวมเปรี้ยวก็จะมีแครอท
จัง รวมเปรี้ยว แครอท
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลแคนตาลูป
แคนตาลูปส้มมะนาว
ครับส้มมะนาว
แล้วถ้ารวมหวานล่ะคะคุณตาจ๋า
รวมหวานมันก็จะมีพวกกล้วยพวกละมุด
กล้วยละมุด
พวกแตงไทย
แตงไทยอืมแล้วก็ใส่นมใช่ไหมคะอันนี้มันจะหอมหน่อยใช่ไหม
ก็แล้วแล้วแต่แล้วแล้วแต่ลูกค้าส่วนมากเขาจะไม่ใส่กัน
นี่อันนี้ก็คือ
เอออันนี้ของเรา
มะนาวเหรอคะ
เหลือนิดนึง
อันนี้ส้ม
<laughs> เทส้ม
นี่นะคะ
เออพอดีหมดเลยครับใส่เกลือนิดนึง
เกลือนิดหน่อย
ครับ แล้วก็ใส่น้ำแข็งแล้วก็ปั่นเลย ช่วย
เต็มเลย
ครับไม่ไม่มีใครช่วยก็ เราตามกำลังของเรา ถ้าหมดแล้วเราก็พอ
ค่ะ
ครับ
วันนี้จะหมดแล้วเนี่ย
ครับหมดแล้ว แล้ว กว่าจะได้กิน บางทีมาเยอะๆบางคนก็เขามาสั่งไว้มาสั่งไว้ก่อน ส่วนมากจะมีลูกค้าประจำที่มาสั่งครับ หมดเลย
โอ้โหถ้าเรากินหมดหนึ่งแก้วก็คือ
วันนี้ ส้มส้มน้อยไปนะ
หมดถังเลย
บีบ บีบไม่ทัน ส้มน้อยไปครับบีบไม่ทัน
ไม่เป็นไรค่ะ
เอฟได้แล้วครับ วันนี้ถุงมือก็หมดอะไรก็หมด <laughs> ขอบคุณครับสามสิบบาทครับผม
<laughs> นี่ ทุกคนค่ะนี่นะคะ น้ำปั่นคุณตานะคะหนองสิมอุดรค่ะ ทุกคนนี่แก้วนี้นะคะหยินซื้อมา สามสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะทุกคนนี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เมื่อกี้ยืนดูคุณตาทำนะคะ ก็คือแบบให้ผลไม้จุกๆเลยค่ะ ผลไม้ที่ใส่ในนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ ห้า ชนิดเลยค่ะ นี่ นี่นะคะ ก็จะมีแอปเปิลมีมะเขือเทศ มีส้ม มีมะนาว แล้วก็แคนตาลูปค่ะทุกคน อืมอร่อย เพื่อสุขภาพมากๆเลยนะคะ ได้วิตามินซีเต็มๆเลยค่ะ ทุกคนค่ะ ถ้าเกิดว่าใคร มาออกกำลังกายหรือมาเดินเดินเล่นมารับลูกเอ่อดอนบอสโกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าผ่านร้านคุณตาก็มาอุดหนุนได้นะคะ คุณตาทำอร่อยมากๆเลยค่ะ
ปกติก็ตาจะดีนะ
แล้วก็
วันละ
ขายถูกมากๆเลยนะคะ ทุกแก้ว ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง หรือว่าใครจะสั่งแก้วใหญ่ก็แค่ สามสิบห้า เอ้ย สามสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ทุกคนจ๋าฝากด้วยนะคะ
ก็ ปกติก็หยุดอยู่เพราะว่ามีญาติมาต่าง
อืม
ต่างจังหวัดมาก็มารวมตัวกัน ที่บ้าน ก็